อันนี้อะไรครับ
ที่ปัดน้ำฝนค่ะ แต่ไม่ใช่ที่ปัดน้ำตา
แล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเขา น้องจึงได้คบเขาที่ไม่น้ำตาพัง ใส่ว่าฮัก
อันนี้แคทเปิดได้ไหมครับ
แชทเปิดได้ค่ะ แต่เขาไม่มีทางเปิดใจให้พี่
หน้าตาก็บ่ขี้ไล่เป็นหยังสร้างมาโง่ตายแม่มันแท้ละมึงบ่ฮู้อีหลีเลยติว่าไผกันนะกำลังฮักมึง
อันนี้เครื่องเล่นดูหนังฟังเพลงได้ไหมครับ
มีได้ค่ะ แต่คนโสดอย่างพี่ก็ต้องอยู่คนเดียว
ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว นอนกอดเจ้าของให้ชิน อาจสิหลับบ่ค่อยสนิท เจ็บเพราะว่ายามเดึกเดึกดื่นดื่น
อันนี้กล้องมองหลังใช่ไหมครับ
ก็คือหวังค่ะ แต่เขาไม่ไปทางน้องพี่
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าพอได้ จนมาพอจังจังๆเจ็บปานถือตีนพังอุกอังปานผีบา คิดว่าเขาสิหำฮอนอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตาเขาหอดบ่